สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เพชร ปราศรัยทั้งน้ำตา เผยเหตุฟางเส้นสุดท้าย ลงสนามการเมืองขอเข้าสภา จวกบิ๊กตู่ เพชร ปราศรัยทั้งน้ำตา เผยเหตุฟางเส้นสุดท้าย ลงสนามการเมือง ลั่นหมดเวลาประนีประนอม ขออาสาเข้าสภาไปจวกบิ๊กตู่ อ้อนขอคะแนน เพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศ เมื่อเวลา 18 นาฬิกาวันที่ 22 มกราคม 2565 ที่ลานกีฬาชุมชนเสนานิคม 2 ซอยพหลโยธิน 34 นายกรุณพลเทียนสุวรรณ ผู้สมัครรับเลือกตั้งซ่อม สสกทมเขต 9 หลักสี่จตุจักร พรรคก้าวไกลเบอร์ 6 จัดปราศรัยใหญ่ครั้งแรก โดยมีแกนนำและสมาชิกพรรคก้าวไกล นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรค นายพิจารณ์ ชาวะพัฒนวงศ์ สสบัญชีรายชื่อ รองหัวหน้าพรรค นายชัยธวัฒน์ ตุลาธน เลขาธิการพรรค นางอมรัตน์ โชคปมิตต์กุล สสบัญชีรายชื่อ นายณัชชา บุญชัยอินสวัสดิ์ สสกทม ร่วมเวทีปราศรัย โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก มีประชาชนเขตจตุจักรและแฟนคลับของพรรคก้าวไกลมาร่วมฟังการปราศรัยจำนวนมาก รวมถึงนายธนากร จึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวไกล และนางสาวพรรณิกาวานิช กรรมการบริหารคณะก้าวไกล ก็มาร่วมฟังปราศรัยด้วยเช่นเดียวกัน ท่ามกลางมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่เข้มข้น ทั้งการตรวจวัดอุณหภูมิ ผู้เข้าร่วมฟังปราศรัย และการจัดที่นั่งฟังปราศรัยแบบเว้นระยะห่าง นายการุณพลกล่าวเริ่มต้นว่า หลายคนสงสัยทำไมพรรคก้าวไกลจึงส่งดารามาลงสมัคร บางคนคิดว่ากลัวแพ้จึงส่งดารามาลง บางคนก็บอกว่าทำไมเอาคนที่ไม่มีประสบการณ์ทางการเมืองมาเล่นการเมือง ทั้งนี้ขณะกล่าวนายการุณพลมีเสียงสั่นเครือก่อนน้ำตาจะไหล จนต้องหยุดพูดไปช่วงหนึ่ง ก่อนกล่าวต่อว่าก่อนหน้านี้ตนเห็นว่าอดีตพรรคอนาคตใหม่เป็นพรรคการเมืองเพื่อประชาชน และไม่มีนายทุนผูกขาด แต่การไปขวางทางผู้มีอำนาจ และไปตีแผ่ความไม่ชอบมาพากลในประเทศนี้ สุดท้ายพรรคก็ถูกยุบ นั่นเป็นฟางเส้นสุดท้ายของตน ที่รู้สึกว่าแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ที่จะแก้ไขปัญหาตามระบอบรัฐสภาได้หายไป แต่เมล็ดพันธุ์ที่พรรคอนาคตใหม่หว่านลงไปแล้ว แตกหน่อออกมาเป็นต้นใหม่คือพรรคก้าวไกล เมื่อตนทราบสิ่งเดียวที่ทำได้คือเดินทางไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกล มันเป็นความอัดอั้นตันใจ และตนเชื่อว่าหลายคนคงอึดอัดกับสิ่งที่เป็นอยู่ในประเทศนี้ เราเห็นคนลำบากมามากเกินไป แล้วเราต้องเห็นอนาคตของชาติ ถูกขังอยู่ในเรือนจำเพียงเพราะเรียกร้องอนาคตของตัวเอง นายกรุณพลกล่าวว่า วันนี้ตนเป็นเพียงคนเล็กๆ ที่อยากจะมีสิทธิ์หน้าที่ในการช่วยให้พ่อแม่พี่น้องให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เราพอหรือยังกับการบริหารราชการแผ่นดินที่ผิดพลาด ที่บอกว่าเราจะมีวัคซีนเพียงพอ และให้ประชาชนได้ออกมาใช้ชีวิตตามปกติ แต่มันเกิดขึ้นหรือไม่ วันนี้กระทรวงกลาโหมที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม อนุมัติงบประมาณซื้อเครื่องบิน F-35 จำนวน 4 ลำ มูลค่า 1.38 หมื่นล้านบาท แต่ไม่มีเงินที่มาช่วยเหลือทางด้านสาธารณสุข เพื่อหาชุดตรวจ ATK และวัคซีนให้ประชาชนอย่างเพียงพอ เพื่อให้ออกมาใช้ชีวิตตามปกติ และเศรษฐกิจขับเคลื่อนต่อไปได้ เงินเพียงเท่านี้เขาให้เราไม่ได้ แต่สามารถเอาไปซื้อเรือดำน้ำ เครื่องบิน รถถัง หรืออาวุธได้มากมาย ตนอยากถามว่า วันนี้ทุกประเทศทั่วโลกพบเจอปัญหาโควิด -19 มีประเทศไหน อยากจะรบกับเราหรือไม่ พรรคก้าวไกลและตนมีความเห็นตรงกันว่า เราต้องการให้ทุกคนมีเสรีภาพ ทุกคนต้องเท่าเทียม และเสมอกัน ทั้งทางด้านกฎหมาย สาธารณสุข การศึกษา และสวัสดิการ วันนี้พรรคก้าวไกลจึงส่งผม ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าเป็นดารา แต่ขอย้ำอีกครั้งว่า ดาราเป็นอาชีพที่ผมใช้ทำมาหากินตลอดชีวิต แต่ดาราคนนี้จบเศรษฐศาสตร์ เป็นเจ้าของธุรกิจ SME และดาราคนนี้พร้อมจะเข้าไปด่าพลเอกประยุทธ์ ถึงเวลาแล้วที่เราจะไม่ประนีประนอม และจะไม่พูดจาดีๆ กับคนที่ไร้วิสัยทัศน์ และไม่มีเหตุผล ถึงเวลาที่เราต้องการการเปลี่ยนแปลง ต้องการคนที่พุ่งชนปัญหา และพูดตรงๆ อย่างดุดัน แต่ไม่ก้าวร้าว เราจะก้มโค้งให้ประชาชน แต่เราจะยืนตรงต่อหน้าเผด็จการ นายกรุณพลกล่าว นายกรุณพลปราศรัยต่อว่า พรรคก้าวไกลมีสสที่เป็นสาวเย็บผ้า มีสสที่เป็นอาจารย์ มีสสที่เป็นวิศวะ และวันนี้พรรคก้าวไกลจะมีสสที่เป็นดารา แต่สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นได้ด้วยเสียงจากพี่น้องประชาชนทุกคนที่จะเข้าคูหาในวันอาทิตย์ที่ 30 มกราคมนี้ เพื่อกาเบอร์ 6 เพื่อส่งเสียงให้รัฐบาลรู้ว่าเราจะไม่ทนและต้องการเปลี่ยนแปลง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ